แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 5 สิงหาคม 2567 มาอัปเดตกันสำหรับผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ DE เตือนผู้ถือบัตรคนจนต้องลงทะเบียนแจกเงินหมื่นก่อนรับสิทธิ์ทุกคนนะคะ แจ้งข่าวสำหรับผู้ถือบัตรคนจนอย่าลืมลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ไม่ลงทะเบียนไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายประเสริฐจันทรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE นะคะ ได้ชี้แจงกรณีที่มีข่าวบิดเบือน เรื่องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน เพื่อเข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ และกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินดิจิทัลโอนเข้าบัตรประชาชนโดยอัตโนมัตินั้นขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ทั้งนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีจำนวนกว่า 14.98 ล้านคนทั่วประเทศ ท่านจะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการ โดยหากอยู่ในกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตั้งแต่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 โดยสามารถดาวน์โหลดแอปทางรัฐได้โดยตรงจากแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟนของเรานะคะ ได้ทั้ง App Store และ Google Play นะคะ ขณะเดียวกันสำหรับผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการ ในระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 67 ณ สถานที่ที่รัฐบาลจะกำหนด ซึ่งจะมีการแจ้งระบุสถานที่อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำเป็นต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนเพื่อเข้าร่วมโครงการ ก่อนที่จะได้รับสิทธิ์เติมเงิน 10,000 บาท จึงอยากเตือนประชาชนอย่าเชื่ออย่าแชร์ข่าวและข้อมูลที่บิดเบือนดังกล่าวนะคะทำให้เสียสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ และอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อประชาชน ฉะนั้นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกคนที่อยากได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ และสำหรับพี่น้องประชาชนที่สนใจข้อมูลข่าวสาร โครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ก็สามารถสอบถามหรือดูข้อมูลจากรัฐบาลที่เชื่อถือได้ในเว็บไซต์ www.digitalwallet.go.th หรือ www กระเป๋าเงินดิจิทัล รัฐบาล .thai สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูล โครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต โทรสายด่วนนะคะดิจิทัลวอลเล็ต 1111 พร้อมให้บริการและคำปรึกษา ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ